ข้อหกใกล้หรือไกล ไกล อ่ะ That หนึ่งสองสาม That is a ruler นั่นคือไม้บรรทัด That แปลว่านั่น Flower นี่คือดอกไม้ โอเค ข้อหกใกล้หรือไกล ไกล อ่ะ That หนึ่งสองสาม That is a ruler นั่นคือไม้บรรทัด That แปลว่านั่นคือแปรงสีฟัน เก่งมาก ข้อหก This is a jug นี่คือเหยือกน้ำ This is a book นี่คือหนังสือ This is a desk นี่คือโต๊ะนักเรียนเฮอะเถอะ
Hut
Hut
A hut หมาอยู่ในกระท่อม
อ่าฮะ
A fish in a pan ปลาอยู่ในกระทะ